สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าเริ่มเวลา 9:30 น.ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย นำปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด พิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยคณะประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรวรรณคร คอรี่ กัลยาณมิตรเจมส์ เอ็ม สโตเนอร์ กัลยาณมิตรชัชมน แก้วอัมพร กัลยาณมิตรวิชพล กัลยาณมิตรวิชภาส พรฉัตรรัตน์ กัลยาณมิตรพงศ์ธาดา พรหมมาเบน และครอบครัว กัลยาณมิตรประมวลศิลป์ กัลยาณมิตรโดนัลด์ ฮกแลนด์ กัลยาณมิตรบุญยัง กัลยาณมิตรบุญสอน มัจจิตธรรม กัลยาณมิตรอุ่นจิต กัลยาณมิตรนรินทร์ รุธิรศิริ และครอบครัว พร้อมด้วยร้านเชฟขวัญ กัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัว พร้อมด้วยร้าน Yummy Thai ในโอกาสนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติและเบิกบานในบุญของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่านค่ะ